คนโบราณได้เล่าสืบทอดกันมาว่าอุ้มพระดำน้ำเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดของบรรพบุรุษคนเพชรบูรณ์ต้องการจะสั่งสอนว่าให้ต้องการให้ดูแลคุณภาพของแม่น้ำป่าสักไม่ให้เน่าเหม็นเป็นสายใยเป็นศรัทธาที่ร้อยเรียงเข้ามาไม่ว่าเวลาเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเนี่ยคนก็ยังศรัทธาในพิธีกรรมนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ประเพณีเนี่ยมันมีคุณค่าแล้วก็มันเป็นอัตลักษณ์เป็นตัวตนเป็นรากเหง้าของเราเราต้องรักษาไว้ถ้าเพชรบูรณ์ไม่มีอุ้มพระดำน้ำถ้าเพชรบูรณ์ไม่มีพระพุทธศาสนาธรรมราชาแล้วจะเป็นเพชรบูรณ์ได้อย่างไร
สายใยคุณธรรม อันล้ำเลิศนำสู่ทางประเสริฐแห่งยุคสมัย สร้างสัมพันธ์ศรัทธากล้าเกรียงไกล ส่งสายไมตรีจิต นิจนิรันดร์ แสงศรัทธา จากลาฟ้าสู่ใจ ท้าทายการเวลามิพันนี ล้อมวิญญาณแน่นหนักทักความดี คู่ประเพณีล้ำค่า ทำนำทาง อุ้มพระดำน้ำนำศรัทธาแท้ น้อมจิตแล เนื้อการผ่านคืนวัน แรมเดือนสิบ จับใจไม่แปรผัน คือสายทานแห่งธรรมนำดวงใจ
ภาคภูมิใจนะที่ได้โอกาสมามีส่วนร่วมกับงานนี้เป็นความภาคภูมิใจกับผมแล้วก็ครอบครัวแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งได้ได้เห็นถึงพลังของความสามัคคีการมีส่วนร่วมของคนแทบจะทุกกลุ่มองค์กรมันเป็นความผูกพันต่อสายน้ำป่าสักนอกจากสายน้ำมันเป็นสายใยของความรักความผูกพันของคนในในเพชรบูรณ์เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากลงไปก็อธิษฐานขอให้คำเสี่ยงทายคำทำนายเหล่านั้นเป็นความจริงก็ขอให้คำเสี่ยงทายทั้งหลายคำถ้อยคำที่ทางพิธีกรได้กล่าวมาเมื่อสักครู่ทั้งหมด เป็นความจริง
แม้วันพัน เดือนผ่านการเคลื่อนคล้อยศรัทธาลอยล่องฟ้ามิร้างสิ้น อุ้มพระยัง ดำรงคงคอระนิน เป็นมรดก แผ่นดินถิ่นไทยงาม
สิ่งที่เราเราเราเห็นก็คือความสุขที่ที่ประชาชนได้แสดงออกทางสายตาความสุขในเรื่องของส่วนร่วมในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์คนได้อยู่ในพิธีเนี่ยเราเห็นความปลื้มปิติความศรัทธาที่เขาแสดงออกทางสายตาเนี่ยว่านี่คือเขามาด้วยใจนะครับมาด้วยความศรัทธามาด้วยสายทางแห่งศรัทธานั่นคือมันมันมาโดยธรรมชาติสิ่งที่เกิดขึ้นมาสมัยปู่ย่าตายายที่มาเป็นร้อยร้อยปีแล้วมันสอดแทรกเรื่องของการมีส่วนร่วมการที่ทำพิธีทุกอย่างก็ต้องมีเตรียมความพร้อมความสวยงามของคลองแม่น้ำป่าสักของเราเตรียมอะไรต่างๆเพราะนั้นมันเป็นภูมิปัญญาที่สอดแทรกมันมีความเหมาะสมนั่นก็คือการสืบทอดการส่งต่อสายทานแห่งความศรัทธาไปยังคนรุ่นใหม่ทำไมต้องดำน้ำอะไรต่างๆแบบนี้เป็นต้นแล้วพระเกี่ยวกับเพชรบูรณ์อย่างไรนั่นก็คือการส่งต่อให้คนรุ่นใหม่เขาเห็นว่าเพชรบูรณ์เรามีของดีอะไรมีภูมิปัญญามีมรดกมีมรดกธรรมธรรมของชาติอย่างไรนี่คือการส่งต่อครับ
อุ้มพระ ดำน้ำศรัทธานำทางสถิตในดวงใจ ให้เป็นหลอดค
พิธีการปิดประเพณีบ้านดำน้ำอย่างสมบูรณ์แบบและทุกคนมีส่วนร่วมด้วยครับ
พอเห็นแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีความปิติยินดีครับแล้วก็ทุกอย่างครับผ่านพ้นด้วยดีด้วยสวยงามแล้วก็ราบรื่นทุกอย่างครับ
เอาปลาซ้อมตลอดเลยปลามาตลอดเลยนะงานประจำปี
ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเห็นอันนี้วันแรก
ค่ะแล้วมาอีกไหมมาอีกไหม
มาค่ะ
ก็คนเยอะมากค่ะหนูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะ
ใจสุดๆที่เรามีพระคู่บ้านคู่เมือง
ตื่นเต้นมากครับอลังการมาก
แบบรู้สึกว่าประทับใจที่ได้มาจังหวัดนี้แล้วก็แบบได้เห็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน
สัมผัสมาผมสัมผัสกับงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำมานี่สามสิบกว่าปีมันชื่นใจขึ้นทุกปีเพราะว่าพี่น้องประชาชนนั้นมีศรัทธาแล้วก็มาร่วมกันเยอะแล้วก็มีความเข้าใจต่อต่อองค์พระ มีศรัทธาต่อองค์พระนะครับแล้วก็มาร่วมในกิจกรรมต่างๆแต่เดิมท่านเป็นพระประจำเมืองตอนนี้เป็นพระ ประจำชาติไปแล้วนะเราดีใจ